สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรา นำมาเสนอนะฮะ คือพระผงรูปเหมือนนะฮะ หลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์ครับ อำเภอบางสะพานใหญ่นะฮะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เนื้อผงน้ำมัน ผสม ผงตะไบนะฮะ ผงตะไบก็ที่โรยอยู่เนี่ยฮะ อันนี้เป็น เนื้อผงน้ำมันมันก็จะมันวาวหน่อยครับ แล้วก็จะดูแกร่ง เออ แต่ว่าองค์นี้ของผมนี่ ข้างหน้านี่ก็จะเขียนนะ หลวงพ่อท้วมนะครับ แล้วก็มี บัว นะฮะ ข้างละ หนึ่งอัน ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ต้องมองตะแคงหน่อยก็จะเห็นนะฮะ วัดเขาโบสถ์ อันนี้ฮะ บางสะพานใหญ่ แต่ว่า เอ่อ องค์นี้ของผมมันจะค่อนข้างมี มีตำหนิหน่อยครับ คือน่าจะ มีการตก ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ปีไหนยังไง เนี่ยฮะ เพราะการเก็บรักษาก็พระจำนวนมากๆนะฮะ มีบ้างครับ เนี่ยฮะ แตก เป็นรอยเลยครับ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อครับ แล้วก็ เนี่ยเสียดายนะครับ เพราะว่าเป็นพระพิมพ์ที่สวยงามเหมือนกัน ถึงราคาจะไม่สูงนะครับ แต่ว่า พุทธคุณผมว่าสำหรับคนที่นับถือ นะฮะ เอ่อ กราบพระกราบเจ้าธรรมดาครับ คือเราเห็นพระแตกพระอะไรเราก็รู้สึกว่า อืม มันไม่น่าปล่อยให้เป็นอย่างนั้นเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อเกิดแล้วเราก็เก็บสะสมไว้นะครับ ก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันในช่องพระเครื่องไทยของเรานะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราโพสต์ในแต่ละวันนะครับ ในทุกๆวัน นะครับ เอ่อ ก็ ขอขอบคุณนะฮะ ผู้ที่ติดตามและรับชมคลิป ต่างๆของช่องพระเครื่องไทยในทุกๆคลิปเลยนะฮะ ก็คือ เราแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ใต้คลิปครับ ก็คือว่าอะไรข้อมูลอันนี้ไม่ถูกต้องนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ เพราะผมก็มือใหม่นะครับ เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันใน ช่องพระเครื่องไทยนี้นะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์ในการดูพระในองค์ต่อๆไปรุ่นต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ขอบคุณนะครับ